เรื่องราวของกลุ่มผู้แข่งขันที่มาร่วมการแข่งขันเพื่อชิงเงินรางวัล1 ล้านบาทเพื่อตามหาน้ำบาดาลในทุ่งตะวันแยงที่ว่ากันว่าแห้งแล้งมาเป็นเวลานานและข่าวลือของที่นี่ก็คือมักจะมีผู้คนสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยและคิดว่าเป็นอาถรรพ์ของทุ่งตะวันแยงที่ว่าธรณีนั้นสูบคนจนทำให้พวกเขาได้เจอกับปริศนาที่เป็นความลับมาตลอด สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Leio โคตรแย้ยักษ์เป็นภาพยนตร์จากค่ายหนังเนรมิตหนังฟิล์ม เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางภาพยนตร์มาสปอยให้ทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆ ซึ่งผมจะขอตัดฉากที่ไม่ได้สำคัญออกไปนะครับผม เพราะว่ามีอยู่เยอะ และตัวหนังเนี่ยจะสอดแทรกคำพูดที่สวยหรูมากจนเกินไป ซึ่งตรงนั้นผมก็จะขอตัดออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทาง Netflix หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราว Leio โคตรแย้ยักษ์เปิดเรื่องมาที่ชายหนุ่มจับแย้ที่มาไล่จับแย้กันที่ทุ่งตะวันแยงเข้ามากัน2คน ซึ่งหนวดนั้นก็จับได้แล้ว ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งฟูที่เขากำลังหาหลุมแย้อยู่ เขาก็ได้เจอกับป้ายที่เขียนว่าเป็นพื้นที่อันตราย และเขาก็เหมือนได้เห็นอะไรบางอย่างอยู่ตรงหน้า เขาจึงเดินไปเรื่อยๆ จนได้เจอกับหลุมที่มันใหญ่มากๆ เมื่อเขานั้นก้มหน้าลงไปดู ก็พบคล้ายๆกับอุโมงค์ แต่จู่ๆหนวดเพื่อนของเขาก็โผล่ขึ้นมา และขอความช่วยเหลือจากฟู ฟูนั้นตกใจเป็นอย่างมาก เพราะหนวดกลับถูกอะไรบางอย่างดึงลงไปในหลุม ซึ่งเมื่อฟูนั้นชะโงกหน้าดู เขาก็ได้เจอกับสิ่งที่เขานั้นหวาดกลัวมากๆ เขาจึงพยายามวิ่งหนีกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์ และเขาก็พยายามสตาร์ทเพื่อขับหนีไป แต่มอเตอร์ไซค์ของเขากลับบิดออกไปเอง โดยที่ตัวของเขานั้นไม่ได้ไปด้วย พอณตอนนี้เขาถูกไอตัวประหลาดนั่นดึงกลับลงไปในหลุม และเรื่องราวก็ตัดมาที่กรุงเทพ ถึงนักร้องฮิปฮอป2คนที่มีชื่อว่าเจนกับก้าวทั้งสองคนนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ณ ตอนนี้ก้าวได้ออกจากค่ายเก่าที่มีเจ้าของค่ายชื่อว่าพี่ก้อย ซึ่งพี่ก้อยนั้นหักเปอร์เซ็นต์ของก้าวไปมากมาย จึงทำให้เขานั้นไม่อยากอยู่ที่ค่ายนั้นแล้ว แต่เจนก็เตือนไปว่าพี่ก้อยนะเขาว่ากันว่าสามารถทำให้ใครจะอยู่ หรือใครจะไปจากวงการนี้ได้เลยนะ แต่ตัวของก้าวก็บอกว่าเขาก็ยังอยู่ได้นี่ ซึ่งขณะนั้นก้าวก็หยิบขวดน้ำขึ้นมาดื่ม เป็นน้ำที่ทางร้านจัดให้กับนักดนตรี ซึ่งขณะนั้นเองก็มีตำรวจบุกเข้ามาในร้าน และได้รับเบาะแสว่ามีคนเสพยาที่นี่ ซึ่งก้าวก็ยินดีให้ตำรวจนั้นตรวจฉี่ แต่ว่าเมื่อตรวจฉี่เสร็จเรียบร้อย ก็พบว่าก้าวนั้นฉี่ม่วง ทำให้ข่าวของเขานั้นดังไปทั่วโลกโซเชียล ซึ่งก้าวก็คิดว่าคนที่ทำแบบนี้ต้องเป็นก้อยอย่างแน่นอน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้กินอะไรเลยในร้าน แต่ก้าวก็คิดว่ามันคงต้องเป็นน้ำเปล่าอย่างแน่นอนแหละ พี่ก้อยอาจจะใส่อะไรลงไปในน้ำเปล่าก็ได้ ซึ่งตัวของก้อยนั้นก็ออกมาให้ข่าวว่า ดีแล้วที่ก้าวนั้นออกไปจากค่าย ไม่งั้นจะทำให้ค่ายนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง ขณะนั้นเองโทรศัพท์ของเจนก็มีคนโทรเข้ามา แม่ของเธอนั้นโทรมาบอกข่าวร้ายว่าปู่ของเธอที่มีชื่อว่าปู่วูดได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งปู่วูดก็เป็นปู่ที่ดูแลก้าวมาตั้งแต่เด็ก ทั้งสองคนจึงต้องเดินทางกลับต่างจังหวัด เรื่องราวย้อนมาในอดีต ในตอนที่ปู่วูดมาขุดเจาะหาน้ำบาดาล ซึ่งก้าวนั้นก็ถามไปว่าปู่นั้นขุดหาอะไร หาสมบัติเหรอ ปู่จึงอธิบายให้ฟังว่า ตรงด้านล่างนี้มันจะมีแหล่งน้ำอยู่ เวลาที่ฝนตกลงมา น้ำมันก็จะไหลซึมลงสู่ผืนดิน เขาต้องพยายามตามหา และขุดเจาะเอาน้ำพวกนั้นกลับขึ้นมาใช้ เรื่องราวแต่กลับมาณปัจจุบัน ทั้งก้าวและเจนก็ได้เดินทางมาถึงงานศพของปู่วูดซึ่งก้าวก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าสมัยวัยเด็กที่มีชื่อว่าฝน ฝนเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง เธอจึงเข้ามาแซวก้าวว่า ถ้าเกิดว่าไม่ใช่งานศพของปู่วูดก้าวคงไม่อยากจะกลับมาที่บ้านเลยใช่ไหม หายไปเป็นสิบสิบปีก้าวจะบอกไปว่าก็เขานั้นงานยุ่ง ฝนก็คงจะเหมือนกันใช่ไหม ฝนจึงบอกว่าถึงเธอจะยุ่งแค่ไหน แต่เธอก็กลับบ้านมาตลอด แต่ก้าวนะสิไม่เคยกลับมาเลย ซึ่งฝนก็บอกว่าเธอรู้จักนิสัยของก้าวดี ถ้าก้าวมุ่งมั่นจะทำอะไรแล้ว ใครก็ห้ามไม่ได้ หลังจากนั้นโยเด็กในหมู่บ้านที่เป็นแฟนคลับของก้าวก็ได้พาก้าวมาดูรถของปู่วูดที่เหลือเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายไว้ให้กับก้าวซึ่งรถมันก็เก่ามากๆ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ย้อนไปในอดีต ในตอนที่ปู่วูดขุดเจอกับน้ำบาดาล ซึ่งปู่ก็บอกกับก้าวไปว่าเราต้องเอาน้ำตรงนี้มาใช้ทดแทน ซึ่งก้าวก็ถามไปว่าและเขาไม่มีพ่อแม่ ใครจะทดแทนให้กับเขาได้ ปู่จึงบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่กับก้าวเอง และเรื่องราวก็ตัดไปที่ฝน ซึ่งฝนเธอมาที่ทุ่งตะวันแยง และเธอก็ได้ถ่ายคลิปลงช่องของเธอว่าฉลอง 8 ล้าน Subscribe ซึ่งขณะนั้นเองก้าวก็ได้ดูคลิปของฝนอยู่ด้วย ฝนจึงบอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่ที่แห้งแล้งมากๆ ชาวบ้านไม่ค่อยมีน้ำใช้กันมาเป็นเวลาช้านาน เธอจึงคิดโปรเจกต์นี้ที่มีชื่อว่าคืนความชุ่มชื้นให้ทุ่งตะวันแยง โดยที่ใครนั้นสามารถขุดเจาะน้ำบาดาลจนเจอได้ เธอจะมอบเงินรางวัลจำนวน 1 ล้านบาทให้กับผู้ชนะ ซึ่งก้าวก็ไปบอกกับโยว่าให้เตรียมรถขุดเจาะเอาไว้เลย เดี๋ยวเขาจะร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย หลังจากนั้นก้าวก็เอารถของปู่วูดไปโมเป็นรถคันใหม่ แล้วก็เดินทางมาที่ทุ่งตะวันแยงในวันการแข่งขัน ซึ่งก็พบว่ามีคนมาร่วมแข่งขันกันเต็มไปหมด พร้อมกับรถขุดเจาะจำนวนมาก ฝนได้รับความร่วมมือจากนายอำเภอที่มาช่วยในงานนี้ด้วย เธอจึงบอกว่าที่เธอนั้นคิดโปรเจกต์นี้ได้ เพราะเธออยากจะทำเพื่อปู่วูดปู่ที่เธอนับถือคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อฝนได้เห็นว่าก้าวมาร่วมในงานนี้ด้วย เธอจึงถามว่าก้าวนั้นสนใจในเงินรางวัลใช่ไหม ก้าวจึงบอกว่าไม่ใช่หรอก การที่เขาได้มาขุดเจาะน้ำบาดาลทำให้เขานั้นนึกถึงปู่วูดซึ่งงานนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆ เพราะว่าผู้มีอิทธิพลอย่างเสี่ยหมี ก็ได้มาร่วมแข่งขันในงานนี้ด้วย ซึ่งเขานั้นมีพร้อมทั้งอุปกรณ์ไฮเทค ทั้งเครื่องมือขุดเจาะ ซึ่งก็ทำให้ทุกคนนั้นเริ่มหวาดกลัว ว่าเสี่ยหมีอาจจะเป็นผู้ชนะในงานนี้ หลังจากนั้นกลุ่มของก้าวก็ได้เริ่มดำเนินการโดยการใช้เครื่องตามหาว่ามีสิ่งผิดปกติใต้พื้นดินหรือเปล่า ซึ่งเครื่องนั้นมันก็ได้ส่งสัญญาณออกมาว่าด้านล่างนี้มันมีอะไรบางอย่าง เจนจึงถามไปว่าเครื่องนี้มันเชื่อมั่นได้แค่ไหน ก้าวจึงบอกไปว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นปู่วุฒินั้นทำตั้งแต่เขายังเด็กๆ ซึ่งเมื่อพวกเขานั้นลองขุดเจาะดินบริเวณนี้กลับพบว่ามันเป็นดินแข็งทั้งหมดเลย มันไม่มีความชื้น และไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีน้ำอยู่ใต้นี้หรือเปล่า เรื่องราวตัดมาที่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มฮิปฮอปไทยบ้าน พวกเขาก็ใช้อุปกรณ์คล้ายๆกับก้าวตรวจหาสิ่งผิดปกติใต้นี้ แต่ว่าพวกเขานั้นกลับไปเจอมอเตอร์ไซค์ของหนวดและฟูในตอนแรก พวกเขาจึงจะเอามอเตอร์ไซค์คันนี้ไปขาย และเอาเงินไปเที่ยวอ่าง ขณะที่เขากำลังบิดมอเตอร์ไซค์คันนี้ออกไปอยู่ ก็เหมือนมีอะไรใต้พื้นดินกำลังวิ่งตามพวกเขา ซึ่งพวกเขาก็พยายามบิดหนี แต่ไม่ว่าเขาจะหนีเท่าไหร่ก็เหมือนจะหนีไม่พ้น เพราะหน้าของเขาเกิดหลุมขนาดใหญ่ขึ้น จนทำให้พวกเขานั้นขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปในหลุม และหลุมนั้นก็ถูกอะไรบางอย่างกลบ จนกลายเป็นพื้นดินธรรมดาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรื่องราวตัดมาที่กลุ่มของก้าวซึ่งก้าวก็เห็นว่ามีคนเอาจานที่เขียนไปด้วยยันต์มาวางไว้บนพื้น ซึ่งก็มีกลุ่มเพื่อชีวิตมาบอกว่าถ้าใครแตะต้องจานนั่นจะต้องเจอกับอาถรรพ์แล้วก็จะถูกเอาวิญญาณไป ซึ่งเขาก็เพียงแค่ล้อเล่นเท่านั้น เขาได้บอกว่าสิ่งที่เขานั้นทำเพียงแค่ต้องการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เพราะว่าที่นี่เจ้าที่เจ้าทางนั้นแรง ถ้าทำอะไรโดยที่ไม่ขอระวังจะเจอดี ซึ่งพวกของก้าวนั้นก็ไม่ค่อยเชื่อ แล้วก็เดินหนีไป เรื่องราวตัดมาหลังจากที่ทุกคนนั้นทยอยกลับไปหมดแล้ว เสี่ยหมีได้มาบอกกับฝนและนายอำเภอว่า วันนี้เขาขุดไปได้ระดับหนึ่ง พรุ่งนี้ก็คิดว่าคงจะเจอน้ำแล้ว และขอให้พรุ่งนี้ทั้งนายอำเภอและฝนมาเป็นสักขีพยานในการเจอน้ำบาดาลของเขาด้วย และเขาก็ชวนฝนไปกินข้าวด้วยกัน แต่ฝนก็รีบปฏิเสธ และบอกว่าเธอไม่กินข้าวเย็น และเมื่อถึงวันต่อมานายอำเภอกับฝนก็ได้รับข่าวแปลกๆว่ามีรถขุดเจาะคันหนึ่งมาจอดทิ้งไว้ แต่กลับไม่พบใครเลย ซึ่งทางลูกน้องของนายอำเภอก็บอกว่า หรือมันจะเป็นอาถรรพ์ของทุ่งตะวันแยง ฝนจึงงงมากว่ามันอาถรรพ์อะไร นายอำเภอจึงเล่าให้ฟังว่าเขาว่ากันว่าที่นี่มีคนเข้ามาและหายสาบสูญไป ชาวบ้านนั้นคิดว่าทุ่งตะวันแยงแห่งนี้สามารถสูบคนลงไปได้ แต่นายอำเภอก็ไม่ค่อยเชื่อและบอกว่านั่นมันก็เป็นแค่ข่าวลือ เขาคิดว่าน่าจะเป็นพวกแก๊งค้ามนุษย์มากกว่าที่มาจับคนไป และจากนั้นเสี่ยหมีที่รู้ข่าวเรื่องนี้ก็ได้โทรมาบอกกับนายอำเภอว่าห้ามล้มโปรเจกต์นี้เด็ดขาด เพราะว่าเขากำลังจะขุดเจาะเจอน้ำบาดาลแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่อยากมีเรื่อง ซึ่งนายอำเภอก็ต้องทำตามคำสั่งของเสี่ยหมี เพราะเสี่ยหมีเป็นผู้ที่มีอิทธิพลมาก หลังจากนั้นนายอำเภอก็ได้ไปตรวจดูในรถคันนั้น และเขาก็หันไปบอกกับลูกน้องว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับฝนเด็ดขาด สิ่งที่นายอำเภอได้เห็น คือตรงกลางของรถมันมีรูแตกๆ เหมือนมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมา และเรื่องราวก็ตัดไปที่กลุ่มของก้าวที่วันนี้เขาก็มาเริ่มต้นใหม่โดยการนำแผนที่ของปู่วูดที่เขียนเอาไว้มาตามหาแหล่งน้ำซึ่งพวกเขาก็ได้เจอกับถ้ำถ้ำหนึ่งที่ปู่วูดนั้นเคยสำรวจเอาไว้ซึ่งพวกเขาก็เข้าไปในถ้ำตัวของเจนเธอก็รู้สึกว่าในถ้ำนี้มันมีอะไรบางอย่างเคลื่อนตัวไปมาโยจึงบอกไปว่าน่าจะเป็นค้างคาวมั้งในถ้ำแบบนี้ซึ่งเจนเธอก็ทำหน้าตากลัวมากๆเพราะคิดว่าถ้ามันไม่ใช่ค้างคาวล่ะและพวกเขาก็เดินทางเข้าไปต่อจนได้เจอกับผนังถ้ำอันหนึ่งที่มันดูเหมือนตะไคร่น้ำพอหลังผนังถ้ำนี้มันเหมือนจะมีความชื้นอยู่ก้าวจะคิดว่าตาน้ำมันต้องอยู่ข้างหลังนี้แน่ๆเราต้องขุดเจาะตรงนี้เราจะเจอน้ำบาดาลพวกเขานั้นเริ่มดีใจเมื่อเงินรางวัลอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเขาแล้วซึ่งขณะนั้นเองโยก็รู้สึกว่ามีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ในถ้ำอีกแล้วซึ่งจู่ๆโยก็ถูกตัวประหลาดตัวหนึ่งมางับตัวของเขาไปทำให้ทั้งก้าวแล้วก็เจนรีบวิ่งออกจากถ้ำอย่างโดยเร็วพวกเขาได้มาบอกกับฝนและนายอำเภอว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ในถ้ำให้ทุกคนนั้นรีบหนีเร็วแต่ทุกคนนั้นก็ไม่ค่อยเชื่อจนลูกน้องของเสี่ยหมีคนหนึ่งได้ถูกไอ้ตัวประหลาดนั่นมันดึงลงไปใต้พื้นดินพวกเขาจึงรีบวิ่งที่ด้านหลังรถของเสี่ยหมีซึ่งไอ้ตัวประหลาดนั่นมันก็โผล่ขึ้นมาจากดินมันคือแย้ที่ตัวใหญ่มากๆและมันก็พุ่งทำร้ายลูกน้องของเสี่ยหมีซึ่งก็ทำให้ฝนนั้นตกลงมาจากรถส่วนเจและเสี่ยหมีก็ขึ้นไปบนรถและเสี่ยหมีก็ล็อกประตูไว้ไม่ให้นายอำเภอนั้นเข้ามาจนทำให้นายอำเภอถูกไอ้แย้ยักษ์นั้นจัดการก้าวจึงรีบพาฝนกระโดดลงมาในหลุมที่ไอ้แย้ยักษ์นั้นมันโผล่ขึ้นมาจนทำให้ทั้งสองคนนั้นตกลงมาในถ้ำซึ่งทั้งคู่ก็เดินสำรวจภายในถ้ำและได้ยินเหมือนเสียงโทรศัพท์ของใครบางคนเขาจึงเดินตามเสียงนั้นไปซึ่งเมื่อเดินเข้ามาเรื่อยๆทั้งก้าวและฝนก็ได้เจอกับโครงกระดูกจึงทำให้ก้าวนั้นถึงกับแต๋วแตกแล้วก็กระโดดกอดฝนทันทีซึ่งพวกเขาเมื่อเดินไปเรื่อยๆอีกก็ได้เจอกับกองอะไรบางอย่างคล้ายๆกับจอมปลวกซึ่งนั่นมันเป็นไข่ของอาแย้นั่นที่มันกำลังจะฟักไข่เป็นจำนวนมากซึ่งทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาอีกซึ่งเสียงโทรศัพท์นั่นเป็นเสียงโทรศัพท์ของโยนั่นเองร่างของโยณตอนนี้ถูกไอ้แย้ยักษ์ผนึกไว้กับกำแพงซึ่งฝนเมื่อเอามือไปสัมผัสที่ลมหายใจของโยก็พบว่าโยนั้นยังไม่ตายและยังมีชีวิตอยู่เมื่อฝนนั้นสำรวจไปเรื่อยๆก็พบว่ามีอีกหลายคนที่ถูกสตาร์ฟไว้ที่นี่ก้าวจึงคิดว่ามันคงจะเก็บคนเหล่านี้ไว้เพื่อเป็นอาหารให้กับลูกของมันก้าวซึ่งบอกให้ฝนนั้นรีบออกจากถ้ำนี้ไปดีกว่าซึ่งฝนก็ต่อว่าก้าวไปว่าทำไมก้าวถึงไม่ช่วยโยทำไมถึงทิ้งโยไว้แบบนั้นเหมือนทุกครั้งใช่ไหมที่ก้าวนั้นทิ้งทุกคนไปก้าวนี้ไม่เหมือนปู่วุฒิเลยนะปู่วุฒิเนี่ยไม่เคยทิ้งใครหรอกก้าวจึงบอกว่าทำไมถึงจะไม่เคยล่ะเขาจึงเล่าให้ฟังว่าในวันที่เขานั้นแข่งขันชนะเลิศอะไรบางอย่างและเขาได้เหรียญทองปู่วุฒิกลับไม่มางานรับรางวัลของเขาซึ่งก้าวก็เอาเหรียญทองนั่นให้กับฝนได้ดูฝนจึงบอกว่าแล้วก้าวเคยถามปู่วุฒิไหมว่าทำไมปู่วุฒินั้นไม่ได้ไป ถ้าเกิดว่าวันนั้นปู่วูดไปงานรับรางวัลของก้าวฝนอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้อีกแล้วก็ได้ ซึ่งฝนจึงเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเธอบังเอิญถูกงูกัดแล้วพ่อของเธอนั้นขับรถไม่เป็น พ่อของฝนจึงไปขอให้ปู่วุฒิพาฝนไปส่งที่โรงพยาบาล ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ปู่วุฒิไม่สามารถไปงานรับรางวัลของก้าวได้ ซึ่งก้าวก็เข้าใจปู่วุฒิในวันนี้ ฝนจึงบอกว่าและอย่างนี้ก้าวจะไม่ช่วยโยอีกเหรอก้าวจะบอกว่าไม่ใช่จะไม่ช่วย แต่ก็เห็นนี่ว่าไอหินนั่นมันแข็งมากๆ เขาจะไปตามคนมาช่วย ฝนจึงบอกไปว่าก็กล้าไปซะแบบนี้ มีอะไรก็พูดสิ ไม่ใช่ทำแอคอาร์ตหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินต่อไป จนได้เจอกับถั่วที่มันร่วงอยู่บริเวณพื้น ซึ่งก้าวก็บอกว่านี่มันเป็นถั่วของโย และเขาก็จะเดินตามถั่วนี้ไป เพราะว่าถ้าตัวประหลาดนั่นพาโยเข้ามาในนี้ ถั่วนี่จะพาเราออกไปทางออกได้ ซึ่งขณะที่พวกเขานั้นกำลังจะเดินออกจากถ้ำไป ฝน เธอจึงเอาก้อนหินมาขูดผนังถ้ำเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการกลับมาช่วยโย และทั้งสองคนก็ได้ไปเจอกับผนังถ้ำที่มันมีความชื้นที่ก้าวนั้นเจอในตอนแรก ก้าวจึงบอกไปว่าด้านหลังนี่มันน่าจะมีน้ำบาดาลอยู่ แต่ฝนก็รู้สึกว่าไอหินตรงนี้ไม่คล้ายกับหินที่ห่อหุ้มตัวของโยอยู่เลย มันอาจจะเป็นเพราะว่าไอแย้ยักษ์นั่นเป็นคนปิดทางน้ำเอาไว้ เพราะเธอรู้มาว่าสัตว์ประเภทแย้ไม่ชอบน้ำขณะนั้นเองก็มีเสียงไอแย้ยักษ์กลับลงมาในถ้ำทั้งสองคนจึงรีบหนีขึ้นไปด้านบน แต่มันก็ตามทั้งคู่ขึ้นมา และจับตัวฝนไปต่อหน้าต่อตาของก้าวซึ่งพวกฮิปฮอปไทยบ้านก็ได้มาช่วยเอาปืนยิงมันด้วย แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้เลย พวกเขาจึงมาขวางก้าวไว้ ก้าวจึงบอกว่าให้ปล่อยเขา เขาจะลงไปช่วยฝน แต่พวกฮิปฮอปไทยบ้านจึงบอกไปว่า ก็เห็นอยู่นี่ว่าปืนทำอะไรมันไม่ได้เลย และจะไปช่วยได้ยังไง คงตายไปแล้วแหละก้าวจะบอกว่าไม่ตายหรอก เพราะว่าเขาลงไปมาเมื่อกี้ โยยังมีชีวิตอยู่ มันจับพวกวัยรุ่นเอาไว้ เพื่อเป็นอาหารให้กับลูกๆของมัน ซึ่งก้าวก็ยืนยันที่จะลงไปช่วยฝน แต่ทั้งสองคนบอกว่าจะลงไปได้ยังไง จะช่วยได้ยังไงล่ะ จะเอาอะไรไปสู้มัน ซึ่งก้าวเขาก็ยิงปืนพลุขึ้นท้องฟ้า จนทำให้พวกนักขุดเจาะหลายๆกลุ่ม เดินทางมารวมตัวกันที่นี่ พร้อมกับเจนและก็ลูกน้องของเสี่ยหมีด้วย เพราะตอนนี้เสี่ยหมีก็ถูกจับตัวไปเช่นเดียวกันก้าวจึงเล่าเรื่องไอ้แย้ยักษ์นี้ให้กับทุกคนได้ฟัง และเล่าเรื่องผนังถ้ำที่ถูกปิดทางน้ำเอาไว้อยู่ ถ้าเราระเบิดมันทิ้ง เราก็จะสามารถจัดการกับไอ้แย้นั้นได้ แต่ทุกคนนั้นก็ไม่อยากตาย ไม่มีใครอยากจะลงไปช่วยก้าวจึงพูดปลุกใจทุกคนว่า ถ้าเรารอทางการ คนเหล่านั้นอาจจะไม่รอด เราต้องรีบลงไปช่วยก่อน เขารู้ว่าทุกคนนั้นกลัวตาย แต่ทุกคนที่ถูกจับไป พวกเขาก็กลัวตายเหมือนกัน เขาก็อยากมีชีวิตเหมือนกับทุกคนนั่นแหละ ซึ่งเขาก็ไม่อยากทำผิดพลาดเหมือนเรื่องของปู่วุฒิอีกแล้ว ซึ่งทุกคนไม่ได้ยินเช่นนี้ ก็พลอยจะเคลิ้มตาม แต่ว่าพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปจัดการกับไอ้แย้ได้ยังไง แต่ก้าวนั้นก็มีแผน แผนของเขาก็คือให้รถฮิปฮอปไทยบ้านเปิดเพลงเสียงดังๆ เพื่อล่อมันขึ้นมา และพวกเขาก็เอาลวดขนาดใหญ่มาผูกไว้ที่ท้ายรถทั้ง4คัน และถ้าเกิดว่าแย้มันขึ้นมา พวกเขาก็จะดึงลวดนั่นให้รัดตัวแย้ ซึ่งมันโผล่ขึ้นมาจริงๆ ทุกคนจึงเร่งคันเร่ง และรัดตัวของแย้ไว้ แต่ด้วยความที่ว่าพละกำลังมันมาก จึงทำให้พวกมันนั้นสามารถดึงรถกลับไปได้ก้าวจึงรีบกระโดดลงจากรถ ขณะที่มันปัดรถของก้าวจนคว่ำไป และมันก็หนีกลับลงไปในถ้ำ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คนที่เหลือได้แอบลงไปในถ้ำเพื่อช่วยโยเสี่ยหมีและก็ฝนขึ้นไป แต่เมื่อเสี่ยหมีได้ยินเสียงไอ้แย้ยักษ์เขาก็เกิดอาการแพนิคแล้วก็วิ่งหนีออกไปคนเดียว ฝนจึงให้ทุกคนนั้นขึ้นไปก่อน และตัวของเธอนั้นจะไปตามช่วยเสี่ยหมี ส่วนลูกน้องของเสี่ยหมีที่เหลือ ก็เอาระเบิดไปติดตรงจุดผนังเพื่อต้องการจะเปิดทางน้ำก้าวเขาจึงเอารีโมทไปด้วย เพื่อจะกลับไปช่วยฝน และจะจุดระเบิดด้วยตัวเอง เขาจึงเดินตามสัญลักษณ์ที่ฝนนั้นเขียนเอาไว้ ส่วนฝนก็ตามเสี่ยหมีจนเจอ ขณะที่เธอกำลังจะพาเสี่ยหมีกลับขึ้นไป ไอ้แย้นั่นมันก็โผล่มา เสี่ยหมีจึงสลัดมือฝนและหนีไปคนเดียว ฝนเธอจึงรีบวิ่งหนีไอ้แย้นั่น ซึ่งก้าวก็กระโดดขึ้นไปบนตัวไอ้แย้ยักษ์เพื่อถ่วงเวลาให้กับฝนได้หนี แต่เขาก็ตกลงมาจากตัวมันจนมาทับร่างของฝน และจังหวะนั้นเองก้าวก็เห็นว่าไอ้แย้นี่มันมีรอยได้รับบาดเจ็บก้าวจึงเอาอีเตอร์ที่เขานั้นถือมาด้วยสับไปที่แผลของมัน และเขาก็พากันวิ่งหนี ซึ่งเมื่อไอ้แย้นั้นหันมา ก็พบว่าทั้งสองคนนั้นหนีไปแล้ว ซึ่งก้าวก็บอกให้ฝนนั้นเงียบๆ ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็หลบอยู่ตรงหลังโขดหิน ฝนพยายามเรียกก้าวแต่ก้าวก็บอกว่าเบาๆสิ เดี๋ยวมันได้ยินหรอก เมื่อเขาหันไปดูฝนก็พบกับไอ้แย้ที่มันเอาหางของมันรัดตัวของฝนขึ้นไป ซึ่งก้าวก็เลยยิงปืนพลุใส่หน้าของมัน ซึ่งมันนั้นก็ปล่อยฝนลงมา ก้าวจึงรีบพาฝนวิ่งหนี และเขาก็ทิ้งโทรศัพท์มือถือเอาไว้ และวิดีโอคอลเพื่อล่อมัน ไอ้แย้นั่นโกรธมาก และมันก็กำลังวิ่งตามตัวของก้าวออกไป ซึ่งจังหวะนั้นเองก้าวจึงกดระเบิด จึงทำให้ทางน้ำนั้นถูกเปิด และน้ำก็ไหลเข้ามาในถ้ำ ส่วนตัวของก้าวที่กำลังหนีไอ้แย้นั่นอยู่ ก็ถูกมันนั้นจับขาเอาไว้ แต่โชคดีที่น้ำไหลมาโดนตัวแย้ และซัดพาตัวของมันออกไป ทำให้ก้าวและฝนรีบวิ่งออกมาจากถ้ำและหนีน้ำได้ทันเวลา ไม่เพียงแค่นั้น การที่พวกเขาไประเบิดผนังถ้ำก็ทำให้น้ำบาดาลจำนวนมากผุดขึ้นมาเต็มไปหมด สร้างความดีใจให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก ส่วนเสี่ยหมีเขาก็ปีนขึ้นมาบนหลุมที่ไอ้แย้นั้นมันขุดไว้ได้ทัน ไม่เพียงแค่นั้น เขากลับเอาไข่ใบหนึ่งของลูกไอ้แย้มาด้วย และเรื่องราวไลโอโคตรแย้ยักษ์ก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องราวไม่ได้ซับซ้อนอะไรใช่ไหมครับผม มันคล้ายๆกับหนังสัตว์ประหลาดของต่างประเทศ วิธีการจัดการหรือวิธีการสู้กับมันเนี่ยก็ไม่ได้เดายากอะไรมากมายนะครับผม และในตอนจบที่หนังเขาทิ้งท้ายเอาไว้ที่เสี่ยหมีเนี่ยเอาไข่ของไอ้แย้นี่กลับมาด้วย มันอาจจะสามารถสร้างภาคต่อไปได้ แต่อาจจะคงไม่มีนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาอยากสร้างภาคต่อจริงๆ ไอ้แย้นั่นอาจจะยังไม่ตาย แต่ต้องการจะมาตามลูกของมันคืน ซึ่งคนที่ทำให้หายนะอีกครั้งหนึ่งจะเกิดขึ้นนั่นคือตัวของเสี่ยหมีนั่นเอง หรือไม่เสี่ยหมีอาจจะเอาไอ้แย้ตัวนี้ไปเลี้ยง และมันจะกลับกลายมาเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่ ที่ต้องเจอกันในภาคต่อไปก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะครับผม แต่มันน่าจะไม่มีแหละ และทุกคนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ได้ผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฉันเข้าใจ ว่าเธอต้องการจะไปไม่มีสิทธิ์ที่คิดจะรั้งเธอไว้ไม่รู้ทำไมเหตุผลที่เธอต้องไปแต่ว่าใจของฉันนั้นมันต้องการเธออ่อนจะวอน